สำหรับ สารถีถือแผ่นหางนกยูงบนพระมหาพิชัยราชรถนี้นะคะ
คือนาวาอากาศโทฉลาดทองตะโก ผู้อำนวยการกองพระราชพาหนะสำนักพระราชวังครับ ที่สี่มุมพระมหาพิชัยราชรถที่อัญเชิญพระบรมโกศมีมหาดเล็กเชิญพระแสงรายตีนตอง
สำหรับพระมหาพิชัยราชรถนี้นะคะก็สมมติว่ามีรูปร่างหน้าตาจำลองมาจากเขาพระสุเมรุนั่นเองค่ะรูปไม้จำหลักที่ประดับตกแต่งนั้นเป็นรูปครุฑสัตว์ที่อยู่ในบริเวณเขาพระสุเมรุแวดล้อมด้วยเทพยดาต่างๆมีอินทร์พรหมเชิญพุ่มดอกไม้เงินดอกไม้ทองสองข้างเปรียบเสมือนป่าหิมพานต์ที่อยู่เบื้องล่าง
ภาพนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเคียงข้างกับผู้ที่ฉุดชักนั้น มี นักเรียนโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยปฏิบัติหน้าที่ เป็นตำรวจหลวงและมหาดเล็กหลวงเป็นคู่แห่อยู่สองข้างนะครับที่แต่งกายด้วยสีน้ำเงินแถวนอกเป็นตำรวจหลวงแถวในที่สวมเสื้อขาวและถือหอกนั้นเป็นมหาดเล็กหลวง ข้างละ20นะครับรวมสองข้างเป็น40
ในส่วนนี้เป็นส่วนต้นกระบวนนะคะซึ่งมีกองพันฐานนำที่เห็นอยู่ในภาพขณะนี้นะคะ ถัดจากกองพันที่1นะคะ ก็เป็นกองพันที่2ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติจากกองพันที่2กรมฐานราบที่11รักษาพระองค์เครื่องแต่งกายจะเป็นเครื่องแบบเต็มยศทหารรักษาพระองค์สวมหมวกยอดหมีผู้สีน้ำเงิน
ขณะนี้ถึงลำดับกองพันที่ 4 นะครับผู้ปฏิบัติคือกรมนักเรียนในเรือรักษาพระองค์โรงเรียนในเรือเครื่องแต่งกายเต็มยศทหารรักษาพระองค์สวมหมวกทรงหม้อตาลปลอกหมวกสีขาวสายรัดคางสีทองเสื้อคอปิดสีน้ำเงินดำแผงคอปักเป็นรูปใบชัยพฤกษ์สีทองจำนวน8ใบ อินทนูพิเศษปลายแขนเสื้อติดเครื่องหมายยศสีทองและมีฉลับสีเฉพาะนายทหารสัญญาบัตรกางเกงสีดำแถบไหมทอง ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมสายคันชีพเฉพาะนายทหารสัญญาบัตรติดแขนทุกและที่ตามต่อติดกันมานะครับคือกองพันที่ 5 กรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนในเรืออากาศ แต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายเต็มยศรักษาพระองค์สวมหมวกยอดมีพู่สีฟ้าหน้าหมวกมีตราราชวัลลภเสื้อสีฟ้าแผงคอและข้อมือสีเทาแถบทองที่ข้อมือปักพระปรมาภิไธยย่อพปรภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎสีทองกางเกงสีเทาแถบสีเหลืองบนพื้นน้ำเงินข้างละ2แถบประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมสายคันชีพเฉพาะนายทหารสัญญาบัตรติดแขนทุกนี่คือกองพันที่ 5 กรมนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์โรงเรียนในเรืออากาศครับ ส่วนนี้เป็นส่วนนำของกองพันที่ 5 นะครับพลแตรสัญญาณ แล้วก็ตามมาด้วยกองพันที่ 5 จากโรงเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์
สำหรับจำนวนทหารแต่ละกองพันนะคะจะประกอบด้วยนายทหารรวมทั้งหมด 166 นายด้วยกันค่ะ
พระมหาพิชัยราชรถอัญเชิญพระบรมโกศยาตราผ่านประตูเทวาพิทักษ์นะครับ ซึ่งเป็นประตูริมพระบรมราชวัง ที่เห็นอยู่นี้คือขบวนพระราชวงศ์อัญเชิญเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเครื่องราชอิสริยยศราชูปโภคของพระบรมโกศ
สำหรับความรู้เกี่ยวกับราชรถนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นโบราณวัตถุที่ตกทอดเป็นมรดกศิลปะมาแต่โบราณกาล ก็มีความหมายตามรูปศัพท์ว่าเป็นรถของพระราชานะคะมีลักษณะงดงามพิเศษเพราะเป็นสิ่งแสดงถึงพระอิสริยยศ เวชยันต์ราชรถและพระมหาพิชัยราชรถซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้สร้างเมื่อทรงสถาปนาราชธานีกรุงรัตนโกสินทร์นั้นเชื่อว่าคงมีแบบอย่างวิจิตรสวยงามเช่นเดียวกับครั้งสมัยกรุงเก่าค่ะ และคติความเชื่อเกี่ยวกับราชรถนั้นก็อาจสันนิษฐานจากรูปลักษณะที่ทำเป็นพระยานาคเป็นชั้นๆซ้อนกันขึ้นไป และมีบุษบกประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดนั้นว่ามีที่มาจากพระแท่นที่ประทับของพระนารายณ์เป็นเจ้าในเกษียรสมุทร พระมหากษัตริย์ผู้เปรียบเป็นสมมุติเทวราชตามคติพราหมณ์คือองค์อวตารของพระเป็นเจ้าจึงประทับราชรถ ซึ่งก็มีความหมายถึงพระยาอนันตนาคราชสู่วัยภูลณเกษียรสมุทรอันเป็นที่สถิตทรงสำราญเป็นนิรันดร์ ซึ่งเครื่องใช้ในพระราชพิธีครั้งนี้นะคะรวมทั้งราชรถราชยานต่างๆนั้น ก็ต้องมีการจัดพิธีบวงสรวงสักการะก่อนค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่ช่างที่จะซ่อม